ขอพรจากอาจารย์เนื่องในปีใหม่นี้นะครับ ก็รับ เจออาจารย์ศรีนิราชที่ไหน ก็ยินดีที่ได้เจออาจารย์
ครับขอพรอาจารย์นะครับ
เอ่อ ก็ ยินดีที่ได้พบกันอีกบางคนก็พบกันปีละครั้ง บางคนก็นานกันนะ
<laughs> ครับผม
ก็เร็วกว่า แล้วก็ ผมก็ได้รับมิตรภาพจากพวกคุณ เท่าที่รู้ก็ทุกคนที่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 อยู่ที่นี่นะครับ ก็ขอบคุณมากที่ รับผม เป็นหนึ่งในครอบครัวคนหนึ่งซึ่งผมก็ มาจากต่างถิ่นได้มีครอบครัวที่นี่ก็ก็มีความรู้สึกที่ที่อบอุ่น อยากจะอวยพรให้ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ใครที่ขายกล้อง ก็ขอให้ขายดีๆนะครับ ใครที่เป็นนักดนตรีก็ขอให้ ฝีมือเรื่องขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ คนอื่นผมไม่ทราบว่าทำอะไรบ้างแต่
ขายหมูกระทะขายหมูกระทะ
ขายหมูกระทะก็ขอให้แบบ
ร่ำรวยนะ
ยอดพุ่งรวยเลยนะครับ
ขอขอให้แต่งงานกันเร็วๆ
โอ้โหอาจารย์
เออใช่แล้วใช่ก็ขอให้มีความสุข
ชีวิตสมรส
ในชีวิตสมรส
โอ้ โห ยังไม่สมรสเลย
อย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ขอให้มี ชีวิตที่สำเร็จในทุกๆสิ่งทุกอย่างครับ
ครับ
คุณอาจารย์ครับ อันนี้ต้องให้อาจารย์ต้องให้อาจารย์ทำเอง
อาจารย์พรมน้ำมนต์หน่อยฮะ
อ๋อเหรอฮะ
อาจารย์ต้องอย่างนี้ทุมหัวตัวเองก่อนครับขออาจารย์
อายุมากที่สุด
ใส่หัวตัวเองก่อน
อ๋อครับครับ
แล้วอาจารย์ก็ มาตรงไหนมันก็ได้ครับ
อ๋อไม่ต้องบอกนะครับเพราะผมไม่รู้เรื่องเลย
อ่าขอบคุณครับอาจารย์อ่ะ
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับอาจารย์ครับ
โชคดีครับ
ของนั้นนี่ขอทั้งขันเลยได้ไหมครับ คือขันลอยไปด้วยครับอาจารย์ งั้นอาจารย์ทำงานต่อแล้วกันเนาะเออมามอบให้อาจารย์
เนาะ
ขอบคุณครับ
หันหน้า
นัดถ่ายเนาะเดี๋ยวพี่ถ่ายวิดีโอนัดถ่าย ภาพนิ่ง เรียบร้อยครับอ่ะพี่ช้างมอบอีกหนึ่งตะกร้า
มอบเลย อ่า
อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
นัดนัดครับมองนัดครับ โอเคครับอาจารย์เช็คบิลเลยครับอาจารย์
ไปเลยไม่ใช่เหรอ
พี่ช้าง นี่อยู่ในวิดีโอนะเนี่ยบอกไปเลยเนี่ย
ใช่คนนี้กินเยอะเพื่อนนะ อันนี้ของใครของใคร
อันนี้เบื้องหลังนี่